มาบ่ได้ทำงานจักเทื่อครับพี่น้องมื้อนี้ผสมขี้เลื่อย ไม้ยางพาราเนาะครับพี่น้องอันนี้คือการให้น้ำคือหว่านอาหารเสริม หว่านอาหารเสริมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหว่านเสร็จเรียบร้อยแม่บ้านเพิ่นก็ให้น้ำคือการฉีดน้ำพ่น ผมสมครั้งหนึ่งหกร้อยกิโลนะครับเนาะ เป็นขี้เลื่อยไม้ยางพารา สมครั้งเดียวครับประมาณนะครับเนาะประมาณ หนึ่งพัน ห้าร้อย ก้อน เอาหกร้อยกิโลนะ หกร้อยกิโลนะครับพี่น้อง มาเบิ่ง ว่าผมใส่แหน่ใส่หยังแหน่ครับพี่น้อง อันหกร้อยกิโลไม้ยางพารานี่ครับมีลำละเอียดห้ากิโล ถึงหกกิโลนะครับเนาะผู้ไม้ ผู้ไม้เนี่ยผมจะเอาอยู่หนึ่งกิโลยิบซ้ำครึ่งกิโล ดีเกลือสองขีดกากน้ำตาลกับแก้วน้ำดื่มเนาะครับพี่น้องเนาะ ขาดบ่ได้นะครับพี่น้องเอ้ยก็คือ อ่าปูนขาวครึ่งกิโล ดูว่า ขี้เลื่อยเราเนี่ย สกปรกซ้ำใดขัดสกปรกเฮาก็เอากิโลหนึ่งครับพี่น้อง ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นการสม อ่าสูตรเห็ดนางฟ้าเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็ดนางฟ้าครับพี่น้องเห็นบ่ครับ สูตรจะแบบนี้แหละครับพี่น้องแต่ว่ากากน้ำตาลเฮาก็ต้องมาละลายใส่ถังน้ำแบบนี้ครับพี่น้อง ละลายใส่ถังน้ำแบบนี้ครับพี่น้องครับดีเกลือนะครับพี่น้องละลาย ตีเขาเรียบร้อยแล้วฉีดพ่นจังซี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องเฮาก็เป็นในลักษณะนี้เนาะครับเนาะบัดนี้วิธีกำเด้ครับพี่น้อง กำจังซี่ครับเวลาว่าเฮาผสมได้นะ กำออกมาเป็นเพียงเป็นเพียงออกจังซี่ครับพี่น้องก็ได้แหละครับพี่น้องถ้าแตกมาเป็นผุยจังซี่แล้วบ่ได้เด้ครับพี่น้องเอ้ยคือ น้ำยังบ่ได้คือว่าความชื้นยังบ่ได้เนาะครับพี่น้องถ้าได้จังซี่คือผมบอกให้ฟังเมื่อกี้นี่ครับแตกก็เป็นเพียงจังซี่คือได้เด้อครับเนาะ เข้าใจตามกันเนาะครับเนาะอันนี้คือการผสมขี้เลื่อยไม้ยางพารา จะทำก้อนเห็ดอะไรก็ให้บอกสูตรอันนี้เป็นสูตรเห็ดนางฟ้าเนาะครับเนาะ ก็ซ้ำนี่แหละครับสูตรเห็ดนางฟ้าบ่มีหยังหลายครับพี่น้องเอ้ย เห็ดนางรมก็คือกันนะครับเนาะเห็ดนางรมก็เหมือนกันเด้อครับพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับจักหน่อยผมจะใส่เครื่องปั่นคือสิงขนองหน้าครับพี่น้อง ผมจะไปเบิ่งเครื่องปั่นผม ก่อนสิไปเบิ่งเครื่องปั่นกับเบิ่ง อ่าหัวเสือเห็ดของผมก่อนครับพี่น้อง หัวเสือเห็ดนี่เป็นเห็ดนางฟ้าครับพี่น้องเห็นบ่ ซ้ำนี่ก็หัวใหญ่เส้นใหญ่เพิ่นอ่าคืบข้านขึ้นข้างบนน่ะคือใส่ได้ครับซ้ำนี่ครับพี่น้อง คือว่าหัวเสือเพิ่นสมบูรณ์แล้วครับพี่น้อง เราก็ตีหัวเสือเม็ดข้าวฟ่างอันนี้ไปหยอดใส่นะครับเนาะ ก่อนที่เขาจะหยอดเขาก็เข้าไปหนึ่งในเตาก่อนนะครับพี่น้องเอ้ย ก่อนที่เราจะเอาไปหยอดหัวเชื้อเราก็หนึ่งให้เสร็จทำก้อนเห็ดเสร็จแล้วก็ไปหนึ่งในเตาครับในบริเวณแห่งนั้นครับพี่น้องเห็นบ่ครับเตาผม หนึ่งเรียบร้อยในลักษณะนั้นนะครับเนาะ หนึ่งเรียบร้อยแล้วก็ผมก็ จะ อ่าหยอดหัวเสือใส่อันนี้คือสิงขนองหน้าที่อ่าผมจะปั่นเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับ จักหน่อยผมสิปั่นขึ้นมาครับพี่น้องเอ้ยผมจะใส่แบบน้ำปั่นขึ้นมาเลยครับพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นหดแล้วซะก่อนก็บ่เป็นหยังเนาะครับช่วงนี้มันลมแห้งครับพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นใส่น้ำให้เรียบร้อยเนาะครับพี่น้องเนาะส่วนผสมผมก็ใส่ให้เรียบร้อยจังซั่นแหละครับพี่น้อง ข้างนอกเห็นบ่ครับพี่น้อง จะให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นเบิ่งครับพี่น้อง ผมจะใส่เครื่องปั่นเนาะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเนาะอันนี้คือสิงขนองหน้านะครับเนาะ ในแบบนี้ครับพี่น้องคือการ เอาเสร็จสิ้นเนาะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ